สวัสดีครับท่านผู้ฟังทุกท่าน กลับมาพบกับผมอีกครั้งในรายการฮีลใจธรรมะ วันนี้ผมมีหัวข้อที่ผมเชื่อว่าจะสัมผัสใจใครหลายๆคนที่กำลังเผชิญกับปัญหาการทำมาหากินฝืดเคือง ค้าขายไม่ดี หรือรู้สึกว่าชีวิตติดขัด นั่นคือทำบุญโรงทาน อานิสงส์แรง บุญที่จะทำให้เทวดาเปิดทาง ทำมาหากินคล่องตัว ไม่อดอยากซึ่งเป็นแก่นแท้ที่จะช่วยแก้ปัญหาการทำมาหากินฝืดเคือง และมอบแนวทางการทำบุญที่เชื่อว่าจะส่งผลโดยตรงต่อความราบรื่นในการประกอบอาชีพครับ ท่านผู้ฟังครับ ในชีวิตของเรานี้ บางครั้งเราก็รู้สึกว่าทำมาหากินฝืดเคืองใช่ไหมครับ ไม่ว่าเราจะพยายามทำงานหนักแค่ไหน หรือค้าขายอย่างขยันขันแข็งเท่าใด ก็ยังรู้สึกว่าเงินทองไม่คล่องตัว รายได้ไม่เพียงพอ เหมือนกับว่ามีอุปสรรคบางอย่างคอยขวางกั้นอยู่ จนเราเริ่มรู้สึกท้อแท้ สิ้นหวัง และตั้งคำถามกับตัวเองว่า ทำไมชีวิตของเราถึงเป็นแบบนี้ เราจะสามารถเปลี่ยนแปลงโชคชะตาของเราได้บ้างไหม เราจะสามารถเปิดทางให้กับการทำมาหากินของเราได้บ้างหรือเปล่า เราพยายามทำบุญด้วยวิธีต่างๆ แต่บางครั้งก็ยังรู้สึกว่ามันไม่เพียงพอ หรืออาจจะยังไม่เห็นผลลัพธ์ที่ชัดเจน คุณเคยคิดไหมครับว่า การกระทำที่ดูเหมือนการให้ธรรมดาธรรมดา อย่างการทำบุญโรงทาน ซึ่งเป็นการเลี้ยงอาหารผู้คนหมู่มากโดยไม่เลือกหน้า จะสามารถเป็นบุญใหญ่ที่มีอานิสงส์แรงได้จริงหรือ จะสามารถทำให้เทวดาเปิดทางให้กับการทำมาหากินคล่องตัวได้จริงหรือ และจะช่วยให้เราทำมาหากินคล่องตัวได้จริงหรือ วันนี้ครับ ผมจะพาคุณไปไขข้อสงสัยนี้ และทำความเข้าใจถึงอานิสงส์ที่ยิ่งใหญ่จากการทำบุญโรงทานที่เปี่ยมด้วยเมตตาและเสียสละนี้ เพื่อมอบแนวทางที่ชัดเจนในการสร้างกุศลที่ยิ่งใหญ่ ซึ่งเชื่อว่าจะสามารถเปลี่ยนเรื่องร้ายให้กลายเป็นดีครับ ท่านผู้ฟังครับ การตั้งโรงทานคือมหาทานที่ให้แก่คนหมู่มากโดยไม่เลือกหน้า อานิสงส์จึงกว้างใหญ่ไพศาลในทางพระพุทธศาสนาครับ บุญนี้จึงมีอานิสงส์มหาศาลครับ วันนี้ผมจะพาคุณไปสำรวจถึงหลักธรรมะเบื้องหลังการทำบุญโรงทาน และทำไมจึงสามารถทำให้เทวดาเปิดทาง และทำมาหากินคล่องตัวได้ครับ ในตอนที่แล้วเราได้เปิดประเด็นถึงปัญหาการทำมาหากินฝืดเคือง และความปรารถนาที่จะพบกับความอุดมสมบูรณ์ไปแล้วนะครับ ในตอนนี้เราจะมาเจาะลึกถึงแก่นของธรรมะที่พูดถึงเรื่องนี้ครับ นั่นคือมหาทานและอานิสงส์แห่งการให้ ซึ่งเป็นหัวใจสำคัญที่จะช่วยให้เราเข้าใจถึงอานิสงส์ของการทำบุญโรงทานครับ ข้อแรก ความหมายของโรงทานและมหาทาน โรงทานคือสถานที่ที่จัดขึ้นเพื่อแจกจ่ายอาหาร เครื่องดื่ม หรือสิ่งของจำเป็นต่างๆ ให้แก่ผู้คนทั่วไป โดยไม่คิดมูลค่า และไม่เลือกชั้นวรรณะหรือเชื้อชาติครับ มหาทาน การทำบุญโรงทานถือเป็นมหาทานครับ เพราะเป็นการให้ทานแก่คนหมู่มากอย่างไม่จำกัด ทำให้มีผู้ได้รับประโยชน์จำนวนมาก และทำด้วยจิตที่บริสุทธิ์ไม่หวังสิ่งตอบแทน การทานแก่ผู้ยากไร้ ส่วนใหญ่แล้วผู้ที่มารับบริการจากโรงทานมักจะเป็นผู้ยากไร้ ผู้ที่กำลังเดือดร้อน หรือผู้ที่ไม่มีกำลังในการซื้ออาหาร เมื่อเราให้ทานแก่บุคคลเหล่านี้ บุญนั้นย่อมส่งผลได้อย่างเต็มที่ครับ ข้อสอง อานิสงส์แห่งการให้ พลังแห่งการหล่อเลี้ยง ในทางพระพุทธศาสนาสอนว่าการให้คือสิ่งที่สำคัญที่สุดอย่างหนึ่งในการสร้างบุญบารมีครับ และมีอานิสงส์มากมาย ให้ชีวิตย่อมได้ชีวิต แม้จะไม่ใช่การให้ชีวิตโดยตรง แต่การให้อาหารแก่ผู้ที่หิวโหย ก็เปรียบเสมือนการต่อชีวิต และทำให้เขามีกำลังที่จะดำเนินชีวิตต่อไปได้ หล่อเลี้ยงร่างกายและจิตใจ อาหารที่เราให้นั้นไม่ได้หล่อเลี้ยงแค่ร่างกายเท่านั้นครับ แต่ยังหล่อเลี้ยงจิตใจของผู้รับให้มีความสุข มีกำลังใจ ความเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ การทำบุญโรงทานเป็นการแสดงออกถึงความเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ และเมตตาจิตต่อเพื่อนมนุษย์ ซึ่งเป็นคุณธรรมสำคัญที่นำมาซึ่งความสุข สาม กฎแห่งกรรม การกลับคืนของสิ่งที่ให้ ในทางพระพุทธศาสนาเชื่อในกฎแห่งกรรมครับ คือเมื่อเราทำสิ่งใดย่อมได้รับผลของสิ่งนั้นตอบแทน ให้ทานย่อมได้รับผล เมื่อเราให้ทานด้วยจิตที่บริสุทธิ์ บุญนั้นจะส่งผลให้เราได้รับสิ่งดีๆกลับคืนมา ไม่ว่าจะเป็นโชคลาภ เงินทอง หรือความอุดมสมบูรณ์ในชีวิต ไม่เบียดเบียน การทำบุญโรงทานเป็นการกระทำที่ไม่เบียดเบียนผู้อื่น และเป็นการช่วยเหลือผู้อื่นให้พ้นจากความอดอยาก ซึ่งเป็นการสร้างบุญที่ปราศจากกรรมไม่ดี ธาตุสี่ เทวดาเปิดทางและทำมาหากินคล่องตัว คำว่าเทวดาเปิดทางเป็นความเชื่อที่สะท้อนถึงอานิสงส์ที่ยิ่งใหญ่ของการทำบุญโรงทานครับ บุญส่งผล เมื่อเราสร้างบุญใหญ่ด้วยการให้ทานแก่คนหมู่มาก บุญนั้นจะส่งผลให้พลังงานดีๆเข้ามาในชีวิตของเรา เปรียบเหมือนมีเทวดาช่วยชี้ทาง หรือช่วยขจัดอุปสรรคให้ อุปสรรคคลี่คลาย ปัญหาอุปสรรคต่างๆในการทำมาหากินจะค่อยๆคลี่คลายลง มีช่องทางใหม่ๆในการประกอบอาชีพ ไม่รู้จักอดอยาก ผู้ที่หมั่นทำบุญโรงทาน เชื่อว่าจะไม่มีวันอดอยาก มีกินมีใช้ตลอดไป เพราะเราได้เป็นผู้ให้แก่ผู้อื่น บุญนั้นจึงส่งผลให้เราได้รับกลับคืนมาอย่างไม่ขาดสาย ดังนั้นแล้ว แก่นของธรรมะจึงสอนให้เราเข้าใจว่าการทำบุญโรงทานไม่ใช่แค่การให้ธรรมดาครับ แต่เป็นการบำเพ็ญมหาทานที่ยิ่งใหญ่ คือการให้แก่คนหมู่มากด้วยจิตที่บริสุทธิ์ ซึ่งเป็นบุญใหญ่ที่มีอานิสงส์แรง ที่สามารถช่วยให้เทวดาเปิดทาง และทำให้เราทำมาหากินคล่องตัวไม่อดอยากได้อย่างน่าอัศจรรย์ครับ ในตอนที่แล้วเราได้เข้าใจถึงแก่นของมหาทานและอานิสงส์แห่งการให้แล้วนะครับ ในตอนนี้เราจะมาเจาะลึกถึงอานิสงส์ที่เชื่อว่าจะเกิดขึ้นจากการทำบุญโรงทาน ซึ่งเป็นบุญใหญ่ที่มีอานิสงส์แรง ที่จะทำให้เทวดาเปิดทาง และทำมาหากินคล่องตัวไม่อดอยากครับ ธาตุหนึ่ง เทวดาเปิดทางและมีผู้ช่วยเหลือ นี่คืออานิสงส์ที่หลายคนปรารถนามากที่สุดครับ โดยเฉพาะผู้ที่รู้สึกว่าชีวิตติดขัด พลังงานบวกดึงดูดสิ่งดี เมื่อเราทำบุญด้วยจิตที่บริสุทธิ์และเป็นผู้ให้ จิตใจของเราจะเต็มไปด้วยพลังงานบวก ซึ่งจะดึงดูดสิ่งดีๆ และผู้คนดีๆ เข้ามาในชีวิตของเรา เปรียบเสมือนมีเทวดาหรือสิ่งศักดิ์สิทธิ์คอยชี้ทาง โอกาสเข้ามาอย่างไม่คาดฝัน อุปสรรคต่างๆ ในการทำมาหากินจะลดลง มีช่องทางหรือโอกาสใหม่ๆ ในการประกอบอาชีพเข้ามาอย่างไม่คาดฝัน มีคนอุปถัมภ์ค้ำชู จะมีผู้ใหญ่หรือผู้มีบารมีคอยให้ความช่วยเหลืออุปถัมภ์ค้ำชู ทำให้การงานราบรื่นและประสบความสำเร็จได้ง่ายขึ้น ธาตุสอง ทำมาหากินคล่องตัวและค้าขายเจริญรุ่งเรือง อานิสงส์นี้จะส่งผลโดยตรงต่ออาชีพการงานและการค้าขายของเราครับ เงินทองไม่ขาดมือ ผู้ที่หมั่นทำบุญโรงทาน เชื่อว่าจะไม่รู้จักอดอยาก มีเงินทองใช้จ่ายอย่างไม่ขาดมือ เพราะเราได้เป็นผู้ให้แก่ผู้อื่น บุญนั้นจึงส่งผลให้เราได้รับกลับคืนมาอย่างไม่ขาดสาย ค้าขายดีมีกำไร สำหรับผู้ที่ประกอบอาชีพค้าขาย การทำบุญโรงทานจะช่วยเสริมให้ค้าขายดี มีลูกค้าเข้ามามาก มีกำไรเพิ่มขึ้น การงานก้าวหน้า ผู้ที่ทำงานประจำ ก็จะได้รับการส่งเสริมในหน้าที่การงาน มีโอกาสได้เลื่อนตำแหน่ง หรือได้รับโปรเจกต์ดีๆ สาม ชีวิตไม่อดอยากและอุดมสมบูรณ์ การทำบุญโรงทานเป็นการช่วยเหลือผู้คนให้พ้นจากความหิวโหย ซึ่งจะส่งผลให้ชีวิตของเราเองก็ไม่อดอยากเช่นกัน มีกินมีใช้ตลอดไป เชื่อกันว่าผู้ที่ทำบุญโรงทานจะไม่มีวันอดอยาก ไม่ว่าจะตกอยู่ในสถานการณ์ใด ก็จะมีคนคอยช่วยเหลือ หรือมีช่องทางให้ได้มาซึ่งอาหารและปัจจัยสี่เสมอ ชีวิตมีความสุขความเจริญ ไม่ใช่แค่อาหารเท่านั้นครับ แต่ชีวิตก็จะอุดมสมบูรณ์ในทุกด้าน ไม่ว่าจะเป็นเรื่องสุขภาพ ความสัมพันธ์ หรือความสุขทางใจ สี่ การทำบุญโรงทานที่ทำได้ง่ายและเข้าถึงได้ การทำบุญโรงทานสามารถทำได้หลายรูปแบบและเข้าถึงได้ง่ายครับ ร่วมบริจาคเงินหรือวัตถุดิบ หากไม่มีเวลาไปจัดโรงทานเอง สามารถร่วมบริจาคเงินหรือวัตถุดิบที่ใช้ในการประกอบอาหารให้กับวัด มูลนิธิ หรือหน่วยงานที่จัดโรงทาน ไปช่วยเป็นแรงงาน หากมีเวลาและกำลังกาย สามารถไปช่วยเป็นแรงงานในการจัดเตรียมอาหาร เสิร์ฟอาหาร หรือทำความสะอาดที่โรงทาน ทำอาหารไปแจกเอง หากมีความสามารถในการทำอาหาร สามารถทำอาหารไปแจกจ่ายให้กับผู้ยากไร้ หรือผู้ที่ประสบภัยพิบัติด้วยตัวเอง โดยต้องคำนึงถึงสุขอนามัยด้วยนะครับ และทำด้วยจิตที่บริสุทธิ์ สำคัญที่สุดคือการทำด้วยจิตเมตตาอย่างแท้จริง ไม่ได้ทำเพื่อโอ้อวดหรือหวังผลตอบแทนเพียงอย่างเดียว ท่านผู้ฟังครับ การทำบุญโรงทานจึงเป็นบุญใหญ่ที่เปี่ยมด้วยอานิสงส์มหาศาลครับไม่ใช่แค่การช่วยเหลือผู้อื่นเท่านั้น แต่ยังเป็นการช่วยเหลือตัวเราเองให้พ้นจากความอดอยาก และนำพาชีวิตไปสู่ความอุดมสมบูรณ์ และความเจริญรุ่งเรืองได้อย่างแท้จริงครับ ในตอนที่แล้วเราได้เรียนรู้อานิสงส์ของการทำบุญโรงทาน ในการทำให้เทวดาเปิดทาง และทำมาหากินคล่องตัวแล้วนะครับ ในตอนนี้เราจะมาเจาะลึกถึงข้อคิดที่สำคัญที่สุดของตอนนี้ นั่นคือ การให้คือการเติมเต็มที่ยั่งยืนที่สุดครับหนึ่ง การให้คือการปลูกต้นบุญ ท่านผู้ฟังครับ เมื่อเราให้สิ่งใดออกไปด้วยจิตที่บริสุทธิ์และเสียสละ เราไม่ได้แค่ให้สิ่งนั้นแก่ผู้อื่นครับ แต่เรากำลังปลูกต้นบุญในจิตใจของเราเองครับ บุญส่งผล ต้นบุญที่เราปลูกไว้จะค่อยๆเจริญเติบโตและออกดอกออกผล เป็นความสุข ความเจริญและโชคลาภในชีวิตของเรา ยิ่งให้ยิ่งได้ ยิ่งเราให้มากเท่าไหร่ ด้วยจิตที่บริสุทธิ์มากเท่าไหร่ ต้นบุญของเราก็จะยิ่งใหญ่ และให้ผลบุญแก่เรามากเท่านั้น สอง การเติมเต็มที่เริ่มต้นจากภายใน การทำบุญโรงทานเป็นการเติมเต็มที่เริ่มต้นจากภายในจิตใจของเราเองครับ พร้อมให้ด้วยจิตที่บริสุทธิ์ เมื่อเราได้เห็นผู้อื่นอิ่มท้อง ได้รับความสุขจากการให้ของเรา จิตใจของเราก็จะเต็มไปด้วยความสุข ความอิ่มเอมใจ และความภาคภูมิใจ เติมเต็มความขาดแคลน หากเราเคยรู้สึกว่าชีวิตของเราขาดแคลนหรือไม่เต็มที่ การได้เป็นผู้ให้จะช่วยเติมเต็มความรู้สึกเหล่านั้น ทำให้เรามองโลกในแง่ดีและมีพลังบวก สาม ความเมตตาคือพลังที่ยิ่งใหญ่ที่สุด ความเมตตาคือพลังที่สามารถเปลี่ยนแปลงโลกใบนี้ครับ และเป็นหัวใจสำคัญของการทำบุญโรงทาน เมตตาต่อเพื่อนมนุษย์ เมื่อเรามีความเมตตาต่อเพื่อนมนุษย์ที่กำลังหิวโหย เราก็จะพร้อมที่จะยื่นมือเข้าช่วยเหลือ เมตตาต่อตัวเอง การได้ทำบุญใหญ่ด้วยจิตเมตตา เป็นการมอบความเมตตาให้แก่ตัวเราเองด้วยครับ เพราะบุญนั้นจะย้อนกลับมาคุ้มครองเรา ท่านผู้ฟังครับ เราได้เดินทางมาถึงช่วงสุดท้ายของตอนนี้แล้วนะครับ ตลอดช่วงเวลาที่ผ่านมา เราได้เรียนรู้ถึงอานิสงส์บริจาคโรงทาน ซึ่งเป็นบุญใหญ่ที่มีอานิสงส์แรงที่จะทำให้เทวดาเปิดทาง และทำมาหากินคล่องตัวไม่อดอยากครับ เราได้เข้าใจแล้วว่าการทำบุญโรงทานเป็นการบำเพ็ญมหาทาน คือการให้แก่คนหมู่มากด้วยจิตที่บริสุทธิ์ ซึ่งเป็นการให้ที่ยิ่งใหญ่ที่สุด ผมอยากให้คุณจำข้อคิดส่งท้ายของตอนนี้ไว้ในใจนะครับ ในวันที่ชีวิตรู้สึกว่าการทำมาหากินฝืดเคือง ค้าขายไม่ดี จงใช้โอกาสนี้สร้างบุญใหญ่ด้วยการทำบุญโรงทาน ด้วยจิตที่เสียสละและเมตตา เพราะการให้ที่ยิ่งใหญ่นี้คือการเติมเต็มที่ทรงพลังที่สุด ที่จะช่วยทำให้เทวดาเปิดทาง ทำมาหากินคล่องตัว และทำให้ชีวิตของคุณไม่อดอยากและอุดมสมบูรณ์ได้อย่างแท้จริง จงเชื่อมั่นในพลังแห่งการให้ เพราะมันจะนำพาความสุข ความเจริญ และความอุดมสมบูรณ์มาสู่ชีวิตของคุณเสมอ ไม่ว่าจะเป็นอาหารกายหรืออาหารใจ ท่านผู้ฟังครับ ความสุขที่แท้จริงไม่ได้อยู่ที่การได้อันดับหนึ่งครับ แต่อยู่ที่การที่เราสามารถใช้ชีวิตอย่างมีคุณค่า และเป็นประโยชน์ต่อผู้อื่นได้ครับ และเมื่อเราทำได้แล้ว เราก็จะสามารถใช้ชีวิตได้อย่างมีความสุข ความอิ่มเอมใจ และความสงบในจิตใจครับ ก่อนที่เราจะจากกันในวันนี้ ผมขอให้คุณลองหายใจลึกๆ และน้อมนำบทเรียนจากตอนนี้ไปปรับใช้ในชีวิตนะครับ ลองพิจารณาการร่วมทำบุญโรงทานดูสักครั้งนะครับ ไม่ว่าจะเป็นการบริจาคเงิน วัตถุดิบ หรือแรงกาย คุณอาจจะพบว่าการใช้ชีวิตอย่างมีสติและไม่ประมาท พร้อมกับการเป็นผู้ให้ คือหนทางสู่ความสุขและความสำเร็จที่แท้จริงครับ ผมจะสร้างสรรค์เนื้อหาดีๆแบบนี้ต่อไปนะครับ สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ